สวัสดีจ้าพี่น้องสวัสดีจ้า วันนี้สิ พามาถอนแรดิชเนาะเบิ่งนะ ห้อยอันนี้มันมากินมัน แรดิชที่ปลูกไว้แถวหนึ่งล่ะพี่น้อง เอ้ยเบิ่งหัวน่ารักบ่ <laughs> มือก่อน มือก่อนถอนไอ้นั่นไป ถอนผักซี่ ถอนผักซี่กินไปเนาะมือก่อน ได้หัวกับพ่อพ่อได้อยู่พี่น้อง โอ้ย อืม ลางอันมันกับมันบ้านติดมันติด กล่องสั้นแน่เด้อพี่น้องใส่ บ่ได้เอามาไอ้ไม้ออกบ่ได้เอาไม้ออกนี่ นี่โอ้ยเบิ่งห้อย ห้อยอัน คิดว่าโตถากกันมากิน ว่าโตถากกับหอย ลูกกำลังงามเลยยี่สิบกว่ามือแล้ว ลางอันมันก็หัวใหญ่ลางอันมันก็หัวบ่ใหญ่ เอา สองมือที่แล้วถอนไอ้ผักซี่ไป หัวนี่สิใหญ่โอ้หัวนี่ก็ใหญ่เติบอยู่ อันนี้บ่ทันได้ได้ ดินถมไปต่อ ประมาณอาทิตย์หนึ่ง มาเบิ่งใหม่ เพราะว่าบ่ได้ปลูกหลายนะแรดิชเพราะว่าไป สองปีที่แล้ว ปีปีที่แล้วสองปีที่แล้วปลูกหลาย ปลูกหลายแล้วมันกินบ่ทัน ส่ำนี้ก็พอกินแล้วพี่น้อง เล็บดำซ่ามันเถาะ อันนี้โอ้ยเอาไว้อีกก่อนนี่ แต่ว่าลางอันก็คือจังหัวบ่ใหญ่ ก็แล้วแต่มันอันนี้โอ้ตามจริงอันนี้เอาไว้ได้อีกนี่เนี่ย อีกสามสี่มือจังมาถอนนี่ กำลังเป็นหัวพะวอพะแวขึ้นมา แต่ว่าลางอันก็ลางอันก็บ่ใหญ่นะ ปล่อยให้มัน ก็รอให้มันใหญ่ไปก่อนลางอีกจัก สามสี่มื้อเนาะพี่น้องนี่ ก็ได้โอ้ได้ ได้กินส้มตำอยู่เพราะว่าปลูกบ่หลายปีนี้ นี่กำลังพะวอพะแวขึ้นพี่น้อง เห็นบ่ล่ะวะ ปล่อยไว้อีกสามมื้อก็สิใหญ่ดอกมั้ง ได้ ส่ำนี้ก็โอ้พอกินกับส้มตำแล้วพี่น้องเอ้ย โอเคเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวสิไปล้าง ได้สิบกว่าหน่วยอยู่ มันบ่ทันได้ขึ้นเต็มที่มันแต่มันก็ ก็พอได้อยู่ แค่นี้เนาะจ้ะเนาะ